สวัสดีครับ วันนี้ก็แหมคลิปนี้คุยกันหลังเกมหน่อยแล้วกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับทางด้านโบโดคริมครับ และก็เป็นชัยชนะครั้งแรก ภายใต้การคุมทีมของรูเบน อมาริน ต่อหน้าแฟนบอลครับในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ลงเล่นในศึกยูโรปาลีกครับ เจอกับทางด้านโบโดกริม ตอนแรกนี่ก็มองนะครับว่าเกมนี้แมนยูดีควรที่จะสามารถเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็นมากนัก แต่พอถึงเวลาจริงๆแม่ มีเสียวเหมือนกันครับสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก่อนเริ่มเกมนี่รูเบน อมารินก็สร้างความเซอร์ไพรส์ประหลาดใจนะครับให้กับแฟนบอลปีศาจแดงครับ เพราะว่ามีการ rotation เยอะเหลือเกินครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะกล้าถึงขนาดนี้ครับไทรันมาเลเซียกลับมาลงสนามเป็นทางการเกมแรกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโหในรอบเกือบ 2 ปีครับ นอกเหนือจากนั้นแม่ฝั่งของทางด้านแอนโทนีได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยนะครับเมสันเมาส์แล้วก็ลิซันโดมาร์ติเนสด้วยครับ เสือตัวจริงของแมนยูเกมนี้นี่ก็มีอังเดรโอนาน่าครับเอาไล่ไปเลยแล้วกันนะครับพูดถึงโอนาน่าคือเกมนี้แม่จังหวะการใช้เท้าไม่ดีเลยนะครับมีจังหวะการจ่ายบอลที่ผิดพลาดหลายต่อหลายครั้งครับแต่ก็มีจังหวะเซฟช่วยสำคัญสำคัญไว้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งเวลาหลังครับจังหวะออกมานอกกรอบเขตโทษดีเรียกว่าใช้เท้าสกัดเกือบเหมือนกันนะครับแล้วก็จังหวะเซฟลูกฟรีคิกช่วงท้ายเกมครับ เกมนี้อังเดรโอนาน่านี่สื่อให้คะแนนความสามารถอยู่ที่ 6 แต้มครับ มัสรุยก็ถือว่าโอเคนะครับสอบผ่านละนะครับเกมที่แล้วก็ได้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาเกมนี้ก็ยืนในตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็ผลงานดีทีเดียวนะครับได้1แอสซิสต์ด้วยในเกมนี้ครับได้7คะแนนครับดูเหมือนว่าทางด้านรูเบน อมารินนี่จะได้เซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาที่ตัวเองต้องการแล้วนะครับ ในขณะที่แมทไทเดลิสครับเกมนี้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ไม่ฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยหรือเปล่าครับคะแนนความสามารถดีได้แค่4แค่นั้นเองครับลิซานโดมาร์ติเนสมาแล้วนะครับเกมนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับหลังจากก่อนหน้านี้มีปัญหาการบาดเจ็บก็ถือว่าโอเคครับ พอประมาณพอปานกลางครับสำหรับลิซันโดมาร์ติเนสครับได้6คะแนนยังไม่ดุเหมือนก่อนหน้านี้นะครับอย่าดุมากครับหวาดเสียวเหลือเกินครับ แอนโทนีเนี่ย ทางฝั่งของอมรินนี่ให้มายืนวิงแบ็กฝั่งขวานะครับปรากฏว่าเป็นยังไงล่ะครับไม่ไหวอะครับตรงนี้คือ ด้านขวาเล่นไม่ได้นะครับแอนโทนีนี่คือ ก็ ให้โอกาสแล้วนะรูเบน อมรินลองให้โอกาสดูแล้วนะครับแต่ว่าก็เหมือนเดิมนะครับก็ยังคงเป็นแอนโทนีคนเดิมครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเกมสักเท่าไหร่นะครับทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกครับคะแนนความสามารถอยู่ที่4แต้มเท่านั้นเองนะครับก็เอาหวังว่าจะมีคนมาเอาไปนะสำหรับแอนโทนีในเดือนมกราคมครับวูกาเต้ไงเกมนี้นี่คู่ มิดฟิลด์ตรงกลางนี่เป็นอูกาเต้กับบรูโน่นะครับถอยบรูโน่นี่ลงมายืนคู่กันกับทางด้านอูกาเต้อูกาเต้ก็คอยประคองเกมไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับก็ทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็มีแอสซิสต์ลูกหนึ่งนะครับให้กับทางด้านราสมุสฮอยลุนครับได้6แต้มบรูโน่ พอถอยลงมาต่ำนี่ก็ ดูเหมือนว่า ก็ลดบทบาทนะครับบรูโน่นี่ถ้าเล่นตรงนี้แล้วก็คอยมาเล่นในตำแหน่งตัวรับเยอะๆนี่อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดมากนักก็ได้นะครับ ใจจริงนี่แหมอยากเติมเกมรุกใจแทบขาดครับแต่ว่าเติมเต็มที่ไม่ได้ครับได้5คะแนนนะครับไทรันมาเลเซียโอ้โหไม่ไหวเลยนะครับลูกที่เสียประตูของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลูกที่2นี่รับไปเลยเต็มๆครับสำหรับทางด้านไทรันมาเลเซียครับ เกมแรกของเขาก็คือเข้าใจนะแหมแต่ว่ามันเป็นบ่อเลยนะครับทำงานไม่ได้เลยครับทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกสุดท้ายนี่โดนเปลี่ยนตัวออกไปนะครับคนแรกเลยนะครับตั้งแต่ เปิดครึ่งหลังมาเลยครับเกมที่ได้แค่3คะแนนท่านเองครับเมสันเมาส์โดนดันขึ้นไปนะครับเล่นในตำแหน่งตัวรุกครับไปแทนที่ของทางด้านบรูโน่ครับได้6คะแนน การาโช อยากจะปวดหัวกับมันจริงๆเลยครับ ออกสตาร์ทแบบยอดเยี่ยมมากเลยนะครับสำหรับทางด้านการาโชไม่ถึง1นาทีอ่ะยิงประตูให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจากจังหวะ press ของทางด้านราสมุสฮอยลุน แบบเรียกว่าเปิดตัวอย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับทางด้านการาโชครับแต่หลังจากนั้นอะไรก็ไม่รู้เลยครับแล้วก็พลาดจังหวะที่แบบเหลือเชื่อมากๆในครึ่งเวลาหลัง มันยิงไปไหนอะนะครับมันจริงๆแล้วมันน่าจะทำได้ดีกว่านั้นเยอะมากๆเลยนะครับใครเห็นก็ ทีวีเกือบพังอะนะครับการาโชเอาไป6คะแนนครับคือถ้าไม่มีการพัฒนาตัวเองกว่านี้นะการาโชนะ เดือดร้อนแน่ครับดูเหมือนว่าฟอร์มนี่จะ drop ลงมาเยอะพอสมควรนะครับราสมุสฮอยลุนโดดเด่นที่สุดแล้วนะครับทั้ง3ประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขามีส่วนร่วมทั้งหมดครับ Man of the Match อย่างแท้จริงสอบผ่านครับ เนี่ยก็คงจะการันตีนะครับว่าศูนย์หน้าตัวเป้าของแมนยูนี่ยังไงก็ต้องเป็นทางด้านราสมุสฮอยลุนครับเอาไปเลยครับ8คะแนน ตัวสำรองเดียโก้ดาโลครับ เคยบอกไว้แล้วนะครับว่าดาโลเขามาเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายยังไงก็ไม่ตอบโจทย์แล้วเกมนี้ลงมาเล่นแทนทางด้านไทรันมาเลเซียก็เหมือนเดิมครับไม่ตอบโจทย์อะไรเลยครับ จังหวะการจ่ายบอลจังหวะการเติมเกมจังหวะคือมันมั่วไปหมดอะสำหรับทางด้านดาโลครับเสียบอลบางทีแบบก็ วิงแบ็กฝั่งซ้ายยังไงแมนยูก็ต้องซื้อคนแรกเลยนะครับในเดือนมกราคมถ้ามีเงินนี่เจียดไปซื้อตำแหน่งนี้ก่อนเลยครับเป็นอย่างนั้นนี่ปัญหาเยอะแน่นอนนะครับหรือโอเคเกมหน้าเดี๋ยวดูแล้วกันนะครับว่ารูเบน อโมริมจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงครับจะดันทางด้านลุคชอดิมาเล่นตรงนี้หรือเปล่าครับ ลุคชอลงมาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายเหมือนเดิมนะครับก็โอเคครับถือว่าใช้ได้ทีเดียวครับได้6คะแนนครับอามาดเดียโลลงมาเล่นแทนทางด้านแอนโทนีเกมก็ดูดีนะครับสำหรับทางด้านอามาดเดียโลจะว่าไปแล้วนะครับอาจจะยึดตำแหน่งนี้ถาวรก็ได้ครับสำหรับทางด้านอามาดเดียโลนะครับยืนในวิงแบ็กฝั่งขวาครับได้6คะแนนมาคารัสฟอร์ดดูแบบเงียบๆไปหน่อยโหมีจังหวะหลุดลูกนึงด้วย มันน่าจะทำได้ดีกว่านั้นนะสำหรับทางด้านมาคารัสฟอร์ดครับมีเวลาเหลือเยอะมากๆครับโอ้โหแต่ก็ยิงออกไปไหนก็ไม่รู้ครับ คาเซมิโร่ เกือบนะครับ ลงมาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่ตัวเองถนัดนะครับแล้วก็ทำเสียลูกฟรีคิกช่วงท้ายเกมด้วยนะครับไปใช้มือครับคือตามไม่ทันแล้วครับโดนจ่ายทะลุช่องเอามือปัดเลยแล้วกันครับได้4คะแนน ส่วนทางด้านรูเบนอมารินนะครับแก้เกมก็ คืองงเหมือนกันนะว่ารูเบนอมารินโอ้โหเนี่ย เปลี่ยนตัว5คนในระยะเวลาแบบประมาณแค่60กว่านาทีครับ แล้วถ้านักเตะมันเจ็บขึ้นมาทำยังไงเนี่ยใช้โควต้าครบไปแล้วด้วยครับแต่ว่ารูเบนอมารินนี่เป็นคนที่แบบ คือเปลี่ยนตัวเร็วมากครับคือตรงไหนไม่ชอบนี่คือเปลี่ยนเลยนะครับเกมนี้นี่ก็ให้คะแนนความสามารถของรูเบนอมารินอยู่ที่7แล้วกันนะครับจริงๆแล้วนี่คือถ้าหากนักเตะทำผลงานได้ดีกว่านี้นี่รูเบนอมารินก็น่าที่จะคุมทีมเก็บชัยชนะเกมแรกได้อย่างสบายใจนะแต่ว่านักเตะนี่ยิงทิ้งยิงขว้างเยอะเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้เจ้ากานาโชครับถือว่าเป็นความโชคดีของแมนยูครับเกมนี้คว้า3แต้มได้สำเร็จ แต่สิ่งที่รูเบนอมารินนี่จะต้องเอากลับไปคิดเยอะมากๆนะครับก็คือ การออกสตาร์ทการยิงประตูออกนำอย่างรวดเร็วครับเกมแรกกับทางด้านอิปสวิชโอ้โหตั้งแต่นาทีที่2ครับแล้วก็นี่ครับทางด้านการาโชก็ยิงออกนำอย่างรวดเร็วแต่ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะแบบ สกอร์ไหลลื่นหรือสามารถที่จะเก็บสกอร์เอาไว้ได้ครับเกมที่แล้วเห็นไหมเขาจบด้วยการเสมอเกมนี้โอ้โหโดนทีมเยือนนี่ยิง2ประตูรวดด้วยนะครับถือว่า งานหนักรออยู่ครับตรงนี้นี่ทางด้านรูเบนอัมรินนี่จะต้องไปนั่งคิดพิจารณาจะต้องไปบอกเด็กๆนะครับว่าเฮ้ย พวกคุณนี่ประคองให้มันหน่อยได้ไหมนะครับ ให้มันนิ่งๆกว่านี้หน่อยได้ไหมอะไรเนี่ยออกนำเร็วแทนที่จะ ครองความได้เปรียบนี่กลับมาทำให้ตัวเองนี่มันต้องมานั่งปาดเหงื่อครับ ในส่วนหนึ่งนะครับก็คือจังหวะของการจบสกอร์ครับ คงจะต้องมีการติวเข้มเยอะเหลือเกินนะครับสำหรับอย่างทางด้านการาโชอย่างทางด้านมาคาราฟอร์ดเนี่ย คือกองหลังเขาก็พยายามนะครับแต่ว่าบางจังหวะนี่คือแบบมันก็มีพลาดได้นะครับและถ้ากองหลังพลาดนี่คือเสียประตูเลยแต่ว่าถ้าหากกองหน้านี่สามารถที่จะช่วยยิงประตูนะครับสามารถที่จะเรียกว่ามีความมั่นใจในการทำประตูมากกว่านี้หน่อยเนี่ย ดูแล้วเกมมันอาจจะ ง่ายกว่านี้ก็ได้ครับคือจะว่าไปแล้วดีเกมนี้สกอร์มันก็ไม่ควรจะเป็น 3-2 นะครับสกอร์ดิจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นสัก5ประตูต่อ2ได้ซ้ำไปครับแต่ว่าแหมก็เรียกว่าทำให้ รูเบนอมารินนี่หวาดเสียวครับดูหน้าของ โค้ชแล้วนี่ก็รู้นะครับว่าไม่พอใจครับกับการเล่นของนักเตะจังหวะการจบสกอร์ของนักเตะ แต่เอาเป็นว่าโอเคครับตามเป้าครับ3แต้มนะในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับในบ้านในศึกยูโรปาลีกเกมหน้าเจอกับทางด้านเอเวอร์ตันครับ ก็เห็นแล้วนะครับว่าจะต้องมีการแก้ต้องมีอะไรบ้างแต่ที่เห็นนะครับก็คือดูเหมือนว่านักเตะแมนยูนี่ปรับตัวเข้ากันกับระบบ 3-4-3 นี่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ปรูดปราดไม่อะไรแต่ว่าดูแล้วโอเคนะก็เริ่มที่จะ get ละนะครับว่าตัวเองนี่จะต้องทำอะไรจะต้องยืนในตำแหน่งอะไรยืนตรงไหนบ้างครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ